เอาละครับผมวิดีโอนี้นะครับคุณผู้ชมครับ น่าจะเป็นวันสุดท้ายนะครับผมของแมปนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ดี แอล ซี ก็จะออกนะครับสำหรับแมปใหม่แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง คนดูก็น่าจะได้ดูกันแล้วก็ต่อกันยาวๆเลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะอำลาอีกสามวิดีโอนะครับคุณผู้ชมครับก็น่าจะจบนะครับผม สามหรือสี่วิดีโอนี่แหละก็น่าจะจบในเอ่อ แมปนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับนะจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยแล้วกันนะครับผม Let's go เพราะว่า ดี แอล ซี มันจะออกวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็จริงแต่ว่ามันจะออกตอนประมาณ อ่ามันจะออกตอนประมาณสี่ทุ่มครับคุณผู้ชมครับซึ่ง สี่ทุ่มเนี่ยมันดึกไปแล้วก็เดี๋ยวจะได้ดูวันที่ยี่สิบสองตอนเช้าเลยแล้วกันนะครับ ถ้าผมลงอ่าถ้าผมอัดปุ๊บลงสี่ทุ่มเอ้ย ถ้ามันออกสี่ทุ่มปุ๊บผมอัดลงเที่ยงคืนก็ไม่น่าจะมีคนดูหรอกนะคุณผู้ชมนะครับ <laughs> เออแต่ว่าก็เดี๋ยวจะ เอ่อพยายามนะครับ อ่าลงให้เร็วที่สุดนะครับผมน่าจะ ยี่สิบ ยี่สิบสองตอนเช้านะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเอาคันนี้ไปใส่ดินก่อนก็ดูแมปนี้ไว้นะครับก็ อำลานะครับผมอำลาไว้แล้วกันเนาะคุณผู้ชม ก็เอ่ออาจจะ นานหน่อยนะครับกว่าจะได้กลับมาเล่นนะครับผมอาจจะนานหน่อยนะครับ <laughs> ดูไว้นะครับผม บ๊ายบายไว้ก็ดีนะครับคุณผู้ชม <coughs> ถามว่าจะกลับมาเล่นไหมผมกลับมาอยู่แล้วครับมันไม่ไปไหนหรอกนะครับผม แต่ว่าเราก็จะไปเล่นแบบนู้นก่อนนะมันมันไม่ไปไหนอยู่แล้วแหละก็เออนั่นแหละ เออรอรอไปก่อนเนาะมันไม่ไปไหนหรอกนะคุณผู้ชมไป นะครับนี่ครับเดี๋ยวนี่เดี๋ยวเราเอาแล้วก็รถขุดรถอะไรก็เหมือนเดิมนะแต่ว่าแมปเนี่ย รถขุดซานี่รถขุด เจ ซี บี อะไรก็เหมือนเดิมนะครับแต่ว่า อ่าเรื่องของไอ้ เขาเรียกว่าอะไรวะ อ่าแมปเนาะก็จะเปลี่ยนแบบใหม่แล้วกันนะคุณผู้ชมครับไปนะผมก็แมปนี้ก็จะขับซานี่แมปแมปใหม่ก็เดี๋ยวจะขับซานี่เหมือนเดิม มึงขับอะไรของมันวะเนี่ยโอ้อะไรวะเนี่ยอ่าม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 า จอยไม่ค่อยดีครับผม ครับแมปนี้ก็ซานี่แมปใหม่ก็ซานี่นะครับผม ทุกอย่างก็คือซานี่เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมครับ ก็คือแคทเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่มเติมก็คือบูมสามารถลงได้ลึกกว่าเดิมนะครับ แม่โคตรดีโคตรดี โอ้ย ปึ๊บอ่า โอเคอันนี้ตักดินใส่ดำนะครับก็ อาจจะเป็นวันสุดท้ายนะครับของงานตักดินใส่ดำนะครับคุณผู้ชม เออของ map นี้ของ map นี้เออของ map นี้ต้องพูดว่าอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าไปไป map ต่อไปแม่งก็มันก็ตักดินใส่น้ำเหมือนเดิมอะนะครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอก นะครับผมเปลี่ยนแปลงแค่ภาพกราฟิกเปลี่ยนแปลงแค่ map แค่นั้นเองบรรยากาศแค่นั้นเองนะครับผม เออ เกมฟาร์มเราเปลี่ยนมาเป็นโอ้โหไม่รู้กี่ map แล้วเนาะ นะครับผม เกือบร้อย map แล้วมั้งเกมฟาร์มอะ เบื่อ map นี้ก็ไปเล่น map นู้นเบื่อ map นู้นก็ไปเล่น map นี้นะครับผม แต่นี้แม่งมีสอง map ภาคสามมี map เดียวเรายังเล่นโอ้โหไม่รู้กี่ปีอะคุณผู้ชม เอออันนี้มันมีตั้งสองสาม map ให้เล่นนะครับอ่าเดี๋ยว นี่ครับอำลาครับอำลา bye bye ครับ bye bye โอ้โหหนึ่งปีนะครับหนึ่งปี หนึ่งปีเต็มๆเลยนะครับคุณผู้ชมเกมนี้ออกวันที่ยี่สิบกันยานะครับ ก็ map มาวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ออกออกวันที่ยี่สิบกันยาสองพันยี่สิบสองนะเกมเนี้ย ก็ครบรอบหนึ่งปีนะครับคุณผู้ชม เราก็เล่นมาเป็นหนึ่งปีแล้วล่ะ เออนี่ใส่ไปเต็มๆเลย สบายสบายชิวๆครับผม ไปครับป้า มาเลยครับไปเลยอำลาครับอำลาอำลาเลยครับอำลากันเลยบ๊ายบายครับโชคดีครับโชคดี การเลี้ยงก็มีวันเลิกลาครับผม แต่ว่างานเลี้ยงก็สามารถจัดขึ้นใหม่ได้นะครับผมฮ่า เออจัดสามารถจัดขึ้นได้ทุกวันเลยครับผมเยอะ ใจเย็นใจเย็น อ่างานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาครับขอบคุณครับเราก็ได้ทำงานจนหมดแล้วนะครับผม งานเราก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่มี อ่า ดี แอล ซี map ใหม่ออกมานะครับต่างประเทศเขาได้เล่นกันแล้วแหละแต่ว่าประเทศไทยก็ นะช้าชิบหายเลยนะครับผมก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับบางคนเขาก็ได้เล่นกันแล้ว เราก็ยังไม่ได้เล่นอยู่ดีนะครับผม โอ้โหเหมือนเกมเปิดใหม่อ่ะต่างประเทศแม่งได้เล่นก่อนเพื่อน เราก็โอ้โหกว่าจะได้เล่นตรงวันเป๊ะต่างประเทศเขาเล่นกันแล้วนะเขาเล่นกันแตกชูชาชูชากันแล้วนะครับผม แต่เรายังไม่ได้เล่นเลยครับ โอ้รถคันนี้แม่งเทดินไม่ดีเลยว่ะคุณผู้ชม เอาเป็น เอาเป็นรถคันคันนี้ดีกว่านะก็แบบนี้ก็จะเอาไว้เท่านี้นะครับคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่อีก ในโอกาสหน้าแล้วกันนะครับผม ถ้ามีโอกาสหรือว่ามีอัปเดตอะไรก็จะเข้ามานะครับผม เอาละครับผมอำลาครับอำลา อำลาเลยครับอำลาเลยเดี๋ยวจะปิดท้ายด้วยสามวิดีโอแล้วก็ทำสามงานนี้เลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ อำลาครับงานพวกนี้ก็สรุปก็ไม่เสร็จนะครับผมแม่ว่าจะเร่งให้มันเสร็จก็ไม่เสร็จนะครับคุณผู้ชมครับก็ ถือว่างานเราก็ออกช้าแล้วก็แมปก็มาเร็วนะครับคุณผู้ชมครับไป ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับที่แมปมานะครับ นะ ก็จะได้ไปดูอะไรใหม่ๆดูงานใหม่ๆนะครับ ไม่ใช่ว่าแมปใหม่แต่งานเก่าไม่เอาล่ะไม่เอาล่ะ แมปใหม่ก็ต้องงานใหม่ล่ะ แมปใหม่งานเก่าดิโอ้โห อันนี้คือแย่เลยนะแมปใหม่งานเก่าเนี่ย เอออ่า นี่ครับเทไปครับเทไป เออโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหดินแข็งเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับออกแรงเหมือนกันครับผม ออกแรงเหมือนกันออกแรงเหมือนกันเออนี่ เออโอเค สบายสบายชิวๆครับผม อุ้ยโอ้โหโดนหัวรถเต็มๆเลย อ่า เทไปครับคุณผู้ชมครับครับนี่ ยาวๆไปครับผม ยาวๆกันไปยาวๆกันไป อืบโอเค เนี่ยบึ้มบัมซัมเบ้กันไปเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหดูกระบอกไอ้ไอ้กระบอกขาวๆนี่มันเป็นแรงดันนะคุณผู้ชมเป็นกระบอกไฮดรอลิกนะครับ แกนกระบอก มันดันนะครับใช้ในการดันนะ ใช้ในการ control บุ้งกีนะครับ เห็นไหม อือเนี่ยมันก็จะดันออกนะครับ แรงดันมันมหาศาลขนาดไหนอ่ะ คิดดูนะครับผม อ่าประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมก็ map ใหม่เราก็จะเอ้ย map เก่าเราก็จะเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาอยู่แล้วนะครับแต่ว่างานเลี้ยงสามารถจัดขึ้นใหม่ได้เรื่อยๆนะครับผม <laughs> เออเอาละครับผม โอเคใส่ไปเต็มๆเลย ไปไป โอ้เท่ดีจังวะ ไปครับป้า โอเคโอเค จะสนะเอ้ยไม่ใช่ ไปครับป้า โอเคครับผมไปแล้วครับยูฮู ตอนปีใหม่อ่ะในเกมเนี้ยเวลาเที่ยงคืนมันจะจุดพลุด้วยนะคุณผู้ชม มันจะจุดพลุด้วยเออจุดเออพลุ โอเค ผมก็ไม่รู้ว่าปีใหม่ปีนี้ผมจะทำวิดีโออะไรนะครับคุณผู้ชมอาจจะรวมรถอีกหรือเปล่า นี่ไม่แน่ใจนะครับ จวดโอเค นะผมก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคุณผู้ชม เวลาหมดหมดเวลาครับผมหิวข้าวด้วยเนี่ยคุณผู้ชมเอ้ย หิวข้าวอีกแล้วหิวข้าวอีกแล้ว เอาละครับผมเจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเอาอีกสามวิดีโอนะครับคุณผู้ชมอีกสองวิดีโอนะครับผมแล้วก็เราจะอำลาแมปนี้กันเลยนะครับผมหรือเปล่าวะอันนี้มันลงวันที่เท่าไหร่ยี่สิบนี่หว่า เฮ้ยไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดเออนี่อันนี้ยี่สิบเอ็ดแล้วอันนี้วิดีโอนี้ลงวันที่ยี่ยี่สิบเอ็ดเนาะ ก็ วิดีโอต่อไปเป็นพรุ่งนี้ก็วันที่ยี่ยี่สิบสองก็ จะเป็นแมปใหม่แล้วนะครับผม ป้า